คนเกิดทั้ง 7 วัน คุณจุติมาจากที่ใด หลายคนคงเชื่อเรื่องอดีตหรือเรื่องราวกำเนิดของเราว่า ก่อนจะเป็นคนในวันนี้เราเกิดมาจากอดีตแบบไหน วันนี้ทางช่องของเราจึงนำคำทำนายเรื่องราวกำเนิดของเราในอดีตกาลว่าชาติที่แล้วคุณเป็นใคร ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ทำนายว่าจุติมาจากนครนาคราช มีเสน่ห์เดชานุภาพจะได้เป็นใหญ่มากชู้หลายคู่ครอง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมักขาดมิตรผิดญาติ พึ่งพามิได้ อาศัยเงินทองมือซ้ายมือขวามาเป็นพี่น้อง ครองตัวมั่นคง ใจจิตคิดตรอง เพื่อนฝูงขอบใจ มานะโกรธง่าย ใจแข็งปากกล้า พี่น้องเขาว่าไม่เกรงเถียงสิ้น มีแผลสำคัญ ท่านว่าถูกไฟสองครั้งไม่เป็นไร แทบตายลำบาก เป็นเพราะผู้ใหญ่สองครั้งไฟไหม้ ภายหลังได้ดี ครอบครองท่วงทีนามชื่อธาตุไม้ ผู้ที่เกิดวันอังคารทำนายว่าจุติมาจากแดนนรก มีกำลังแรงใจแข็งนักรบ ชอบอาสาเจ้านายออกทัพจับศึก ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันอังคารผมไม่ดก อยากสกรกพันคอ ใจคอไม่ท้อ โรคโมโทสัน ที่พักอาศัยไม่สู้มั่นคง เพราะว่าญาติพี่น้องมักจะให้ทุกข์ภัยนำเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้อยู่เนืองๆ ได้ดีสี่หนยากจนลำบาก เพราะว่าที่ไร่ที่นาว่ามีปัญญา รูปทรงสะคราน เจรจาอ่อนหวานมีความอุตสาห์ในหน้าที่การงานธาตุหินแข็งกล้านามชื่อราชสีห์ผู้ที่เกิดวันพุธทำนายว่าจุติมาจากลังกาทีปมักได้ดี มีทรัพย์มาก ได้คู่ครองที่ดี มีวาสนาสูง ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันพุธมีบุตรชายหญิง ใจดีมักง่ายญาติพี่น้องพึ่งพามิได้ เงินทองหาได้เก็บไว้ไม่ค่อยอยู่ ถ้าได้บวชเรียนจะได้ดีมีชื่อเสียง อุตสาหกำหนดช่างมดช่างหมอ เป็นคฤหัสถ์ลำบาก เจ้าชู้หลายเมีย เงินทองไม่มี ตกยากสี่ทีได้ดีสามหน นามธาตุช้างเฒ่า ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีทำนายว่าจุติมาจากสวรรค์ เป็นคนที่มีสติปัญญาดี รู้หลักนักปราชญ์เป็นที่ปรึกษาของคนทั่วไป ตามตำนานท่านว่าผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี รูปร่างสันทัด มัธยัสถ์ใจดี ถ้าเกิดที่นี่จะได้ดีในถิ่นอื่น ภายหลังยินดีที่คนอาศัยทำใจมักง่าย มักเชื่อใจคนง่ายทำคุณ